อ่ะหนูเห็นไหมครูถามว่ามุม F เท่ากับมุมอะไรลูก มุม F เท่ากับมุม
มุม Q ค่ะ
Q ถูกต้องคือกี่องศาคะหนึ่งร้อยสิบห้าองศา ครูถามว่ามุม E เท่ากับมุมอะไรลูก มุม E
เท่ากับมุม P ครับ
เออถูกต้องเนี่ยไม่โดนหลอกเพราะมันสามสิบห้าองศาเท่ากันใช่ไหมดังนั้นมุม E เท่ากับมุม P ก็คือสามสิบห้าองศาและมุมสุดท้ายมุม G เท่ากับมุม R ก็คือสามสิบองศา การที่มันเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่แบบนี้เราจะเรียกว่ามันคล้ายกันถูกไหม อ่ะหนูก็เขียนอันนี้ลงไปหน่อยนึงให้เหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรเดี๋ยวครูขึ้นเหตุผลให้แป๊บหนึ่ง ความครูมันช้าๆหน่อย อ่ะ คล้ายกันเพราะว่ามีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่นั่นเอง มุมอะไรบ้างก็ใส่ไป ในข้อสอบครูอาจจะให้มาเป็นช่องว่างตรงนี้ให้เธอเติม ให้เธอเติมมุมเฉยๆให้สามสิบห้าองศามาก็เติม E กับ P มุม E กับมุม P เสร็จแล้วดูข้อสองต่อนะลูก ข้อสอง ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่วิธีการดูว่าคล้ายกันให้เธอดูว่ามันเข้าคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งไหม แน่นอนเขาไม่ให้มุมมาสักมุมเลยแสดงว่าไม่ได้ใช้เรื่องมุมเธอก็ตัดข้อหนึ่งกับข้อสามทิ้งไปได้ เห็นไหม ทีนี้มาดูข้อสองต่อ ข้อสองคือเรื่องอะไรเรื่องอัตราส่วนความยาวด้านถูกไหม ทีนี้เขาให้ด้านมาแค่สองด้านด้านที่เหลือไม่ได้ให้ดังนั้นเราสรุปได้ไหมว่ามันคล้ายกัน สรุปไม่ได้เพราะเขาให้อัตราส่วนมาไม่ครบ ถูกไหมเพราะนั้นมันก็เลยเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่คล้ายกัน แล้วก็ให้เหตุผลเพราะว่ามีขนาดของมุมไม่เท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่หรืออาจจะให้ผลแบบครูก็ได้ก็คืออัตราส่วนความยาวด้านให้มาเพียงแค่สองด้าน แบบนี้ อ่ะลองเขียนนี้ลงไปนะเขียนอันนี้เสร็จ ยกมือ เดี๋ยวจะไปต่ออีกข้อหนึ่งแต่ทำพร้อมกัน วันนี้ไม่มีการบ้านเอาให้เสร็จในคาบนะ ครูขอเปิดไลฟ์แรก นะ ค่ะ ว่าแล้วครูไม่ได้เซฟรูปไว้ ไม่เป็นไร ใครจดข้อสองตรงนี้เสร็จแล้วยกมือนะคะเราไปอีกข้อหนึ่ง วันนี้ไม่มีการบ้านที่ต้องส่งนะเคลียร์งานเก่าให้เรียบร้อยลูกค่อยๆทยอยจด พี่อ้อมเรามีสัปดาห์คณิตศาสตร์ออนไลน์ด้วยอ่ะเห็นปะ เห็นสัปดาห์คณิตศาสตร์ออนไลน์ในกลุ่มปะที่รองเขาจะเอารูปอ่ะ งงเลยอะ <laughs> แต่พี่ปุ๊กน่าจะหาส่งให้แล้วเสร็จไหมลูก
แป๊บนึงครับครู
โอเคค่ะ นั่นดีมีตอนไหนก่อน อย่าลืมติ๊กนะว่าไม่คล้ายนะ ข้อแรกคล้ายข้อสองไม่คล้าย เธอรู้จักกระดาษลอกลายไหมถ้าเธอได้ใบงานนี้เธอจะใช้กระดาษลอกลายวางทาบได้ กระดาษลอกลายคือกระดาษที่สามารถไปก๊อปปี้แล้วก็เขียนแล้วก็มาวางทาบที่ใหม่ เสร็จไหมจ๊ะ ไปเสร็จแล้วยกมือหน่อย ไม่เสร็จเหรอ ไปแล้วนะ ใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้ลูก หนึ่ง สอง สาม อาชาล่าขึ้นไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ต่อด้วยโจทย์ข้อนี้ ครูขึ้นตรงนี้ให้ อ่ะ เป็นลายมือครู อันนี้มัน ไม่ละเอียด อ่ะ โจทย์ข้อนี้ เสร็จปุ๊บ เขียนคำชี้แจงจากรูป จงหาค่า x และค่า y แล้วก็เขียนโจทย์ตรงนี้ แล้วก็วาดรูปลงไป วาดรูปสองรูปนี้นะ รูปมีทั้งหมดสามรูป ก็คือรูปใหญ่ แล้วก็มีขั้นกลาง แล้วก็รูปที่เป็นลายมือครู แล้วค่อยวิธีทำทีหลัง วิธีทำเนี่ยไม่ต้องเขียน วาดรูปก่อนไว้ตรงกลาง อันนี้ครูยกรูปใหญ่ออกมา กับรูปเล็กออกมา เห็นไหม อ่ะ เธอจดก่อน แล้วเราทำพร้อมกันเลย วาดรูปให้คล้ายๆครูนะลูก อันนี้คือครูยกรูปออกมาให้เธอเห็นชัดขึ้น ถึงแม้มันจะดูไม่ชัดก็ตาม <laughs> อันนี้รูปใหญ่เห็นไหมลูก A B C เห็นไหมเนี่ยครูยกออกมา A B C A B ยาวเท่าไหร่ ยาวยี่สิบ โอ้ มันเป็นยังลบอ่ะ ยาวยี่สิบ เธอก็เขียนตรงนี้ใส่ยี่สิบ A C ยาวเท่าไหร่ ยาว x ใส่ x ส่วน B C เห็นไหมลูก มันเป็นความยาวของด้านที่ยาวที่สุด ให้เอาสิบหกมารวมกับเก้าได้เท่าไหร่ลูก ยี่สิบห้า เห็นไหม เอาตัวเลขมาใส่ ครูยกรูปใหญ่ออกมา ต่อมาครูยกอีกรูปหนึ่งคือรูปเล็กตรงนี้ A D C เห็นไหมลูก A D ยาว Y ใส่ Y A C ยาว x ใส่ x D C ยาวเก้า เขียนเก้า นี่เรียบร้อย แล้วก็มาขึ้นวิธีทำหลังจากวาดรูปเสร็จ ก็เป็นสามเหลี่ยม ครูขึ้นให้ว่าสามเหลี่ยมอะไรคล้ายกัน D อันนี้เป็นตัว D เลย D A C คล้ายกับ สามเหลี่ยม A B C ขึ้นมาแบบนี้ รอเธอจดสักแป๊บหนึ่ง ก็สังเกตได้ว่าถ้าเอารูปเล็กเนี่ยมากลับหัวมันก็จะคล้ายๆกับรูปใหญ่เห็นไหม ดังนั้นด้านด้าน ดี เอ จะเท่ากับจะเท่ากับด้านอะไรจะเทียบกับด้านอะไรได้ด้าน เอ ซี ไม่ใช่ ดี เอ เทียบกับ เอ บี เพราะมันพลิกแล้วพลิกมาทาง ได้ว่า อ่ะทีนี้บรรทัดจะได้ว่าให้เธอดูดูจากบรรทัดที่ครูเขียนสามเหลี่ยมคล้ายให้ว่าเอาอัตราส่วนตรงไหนมาวิธีการดูคือให้เธอจับคู่ทีละคู่จับคู่แรกก่อนคู่แรกคืออะไรลูก ดี เอ เห็นไหม ดี เอ ส่วนด้วยอะไร ดี เอ ส่วนด้วย นี่จับคู่หน้าอันหลังก็ต้องคู่หน้าส่วนด้วย เอ บี อ่านไหม เท่ากับ ต่อไปจับคู่หน้าไปแล้วต่อไปจับคู่หลังก็เป็น เอ ซี เอ ซี ส่วนด้วยอะไรช่วยครูตอบหน่อยสิ เอ ซี ส่วนด้วยอะไรคะ เอ ซี ส่วนด้วยคู่หลัง
บีซีเหรอครับ
อ่า บี ซี ถูกต้องจ้า เห็นไหมสุพนัทรู้เรื่องแสดงว่าทุกคนก็รู้เรื่องดูแล้ว คู่สุดท้ายให้จับหลังกับหน้าก็คือ ซี ดี ซี ดี ส่วนด้วย ซี เอ ซี เอ อันนี้เป็นวิธีการดูจากที่ไม่ใช่ดูรูปนะ ดูจากตรงนี้จะง่ายกว่าดูรูป ดังนั้นเราต้องเราต้องวิเคราะห์รูปให้ได้ว่าด้านไหนมันเท่ากัน เราถึงจะเขียนสามเหลี่ยมตัวนี้ได้ ต่อมาให้เธอแทนความยาวด้านนั้นลงไป ในในแต่ละด้านของเธอ ใช้คำว่านั่นคือ นั่นคือ เธอก็มาดู ดี เอ ยาวเท่าไหร่ หาด้าน ดี เอ สิ จากรูปที่เราวาด ดี เอ ยาว y ใช่ไหม ใส่ y ส่วนด้วย เอ บี เอ บี ยาว ยี่สิบ ใส่ ยี่สิบ เท่ากับ เอ ซี ยาว x ใส่ x ส่วนด้วย บี ซี บี ซี หาที่เราทำไว้ดิ บี ซี เท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะเราเอา สิบหก มาบวก เก้า ใช่ไหมลูก เป็น ยี่สิบห้า เท่ากับ คู่สุดท้าย ซี ดี ยาวเท่าไหร่ ซี ดี ยาว เก้า ใส่ เก้า ซี เอ ยาว x ส่วนด้วย x ทีนี้วกกลับไปที่โจทย์ โจทย์เขาต้องการหาค่า x และค่า y ใช่ไหมลูก แต่ในการแก้สมการนั้นจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับแค่ตัวเดียวเท่านั้น ถึงจะสามารถหาค่าได้ ดังนั้นเราต้องเลือก เลือกมาเป็นคู่ๆ เราจะเอาอันไหนกับอันไหน เพื่อแก้สมการให้ง่ายที่สุด ถ้าเธอเลือกตัวแปร y กับตัวแปร x สมการเธอจะแก้ไม่ออกถูกไหม เพราะมันติดตัวแปรทั้งคู่เลย แต่ถ้าเธอเลือก x กับ x สมการเราก็จะได้คำตอบแค่ x ตัวเดียว ดังนั้นเราควรหาค่า x ก่อน โดยการเลือกคู่หลังเห็นไหมลูก เธอก็เลือกคู่หลังมาจาก ยกคู่หลังมา x ส่วน ยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบห้า เท่ากับ เก้า ส่วน x โอเคไหม เจอเศษส่วนสองฝั่งแบบนี้ให้เธอจัดการคูณไขว้ คูณไขว้ไปเลย โชะโชะ นี่เอาล่างขึ้นไปคูณอีกฝั่งหนึ่งของข้างบน ดังนั้น x คูณ x จะได้เป็น x ยกกำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ เก้า คูณ ยี่สิบห้า เห็นไหม เก้าคูณยี่สิบห้าเท่าไหร่ลูก กดเครื่องคิดเลขก็ได้ ก็เป็น x กำลังสองเท่ากับ เท่าไหร่จ๊ะ เก้าคูณยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าเหรอคะ
อ่า โอเค สองร้อยยี่สิบห้า ถูกต้องจ้ะ ใช้ได้ใช้ได้ สองร้อยยี่สิบห้า อ่ะ ทีนี้เราต้องการ x ตัวเดียวแต่เนี้ยเป็น x กำลังสอง ดังนั้นเราต้องทำตัวเลขให้เป็น x กำลังสอง ให้เป็นกำลังสองเหมือนกัน ทีนี้ครูถามว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้ สองร้อยยี่สิบห้า จำได้ไหมในคณิตเพิ่มที่เคยเรียน จำไม่ได้ จำไม่ได้ก็จำไป จำไว้ว่าเจอ สองร้อยยี่สิบห้า สามารถเปลี่ยนเป็น สิบห้า ยกกำลังสองได้ แต่เราต้องการ x ตัวเดียวครูต่อข้างล่างนะเธอต่อข้างล่างครูเขียนตรงนี้ครูที่ไม่พอ เราต้องการ x ตัวเดียวให้เธอตัดกำลังสองทิ้งดังนั้น x ตัวเดียวจะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่จ๊ะตัดกำลังสองทิ้งได้เท่าไหร่จ๊ะ x กำลังสองเท่ากับสิบห้ากำลังสอง x เดียวเท่ากับ เท่าไหร่ลูก
สิบห้าเหรอครับ
เออสิบห้าถูกต้อง แต่จริงๆแล้วว่าลูก x กำลังสองเท่ากับสิบห้ากำลังสองใช่ปะ x เดียวจะมีค่าเป็นบวกลบสิบห้านะเป็นได้ทั้งบวกและลบแต่ในเรื่องความยาว เราจะไม่สนใจความยาวที่เป็นลบเพราะว่าความยาวติดลบไม่ได้ถูกไหมครูก็เลยตัดลบทิ้งไปเลยให้เธอตอบ x เท่ากับสิบห้าเลย นะ โอเคเนาะ เนี่ยวันนี้แค่นี้เธออย่าเพิ่งขีดเส้นใต้นะเดี๋ยวคาบหน้าเราไปหาค่า y กันต่อ อย่าเพิ่งขีดเส้นใต้ยังไม่ต้องขีดเส้นใต้ปิดนะคาบหน้าหาค่า y ต่อทีนี้วันนี้ไม่มีการบ้านมีอะไรเลยเธอก็ไปจัดการส่งงานเก่าให้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้คาไว้อย่าเพิ่งขีดเส้นใต้ อ่ะใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะลูก หายัง เห็นไหมอ่ะแคปไว้นะให้เวลาห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าแคปยัง โอเค วันนี้ก็แค่นี้ลูก ขอตัวแทนหนึ่งคนบอกความเคารพครูหน่อยสิที่ไม่ใช่สุพนัทนะ แค่ยินเสียงคนอื่นบ้าง ได้บ่ล่ะได้ยินเสียงคนอื่นมั่งได้บ้าง